สวัสดีครับเพื่อนๆ Aoo Run มาอีกแล้วครับ ไม่ได้มาตอบคำถามครับ หมดแล้วครับคำถาม วันนี้จึงจะมาในเรื่องวิ่งที่ผมสร้างสรรค์ขึ้นเองนะครับ ชื่อเรื่องว่า สี่สอเพื่อการวิ่งที่ยั่งยืนครับผม มีอะไรบ้าง ศึกษา สั่งสม สร้างเสริม และซ่อมแซมครับ สอแรกครับ สอศึกษาครับ อันนี้เริ่มได้ตั้งแต่เพื่อนหัดวิ่งเลยครับ ควรจะด้วยครับผม เพื่อนอยากได้อะไรก่อน ขอให้เพื่อนตอบตัวเองให้ชัดว่า อยากได้สุขภาพดี อันนี้น่าจะแน่นอน แต่หลังจากนั้นเนี่ย ตัวหลังเนี่ยจะเป็นตัวที่ดึงให้เพื่อนลงมาอยู่กับมันได้นานขึ้น จะเรียกว่า motivation ก็ใช่แหละครับ คืออยากวิ่งเร็ว อยากวิ่งนาน อยากวิ่งอึด อยากวิ่งท่องเที่ยว อ่ะ อยากวิ่งเทรล เนี่ย เนี่ย สิ่งเหล่านี้คือตัวที่จะชูรสความอยากได้ของเพื่อนนะครับ เพื่อนอยากได้อะไร เพื่อนตอบตัวเองให้ชัดก่อนและก็เจาะลึกลงไปครับ เจาะลึกยังไง เดี๋ยวนี้ search net แป๊บเดียวครับผม ไม่ต้องเดี๋ยวนี้ เอาตอนผมเนี่ยนะ ย้อนไปตั้ง ห้าหก ปีก่อน ก็ search net ก็มีความรู้แล้วครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ความรู้เพื่อนยิ่งหาง่ายเยอะมากครับ ความรู้มันจะขึ้นมาเต็มจนเพื่อนอ่านไม่หวั่นไม่ไหวเลยครับ เพื่อนก็ค่อยๆสแกนไปครับ ช่องไหน โค้ชคนไหน กูรูคนไหน อินฟลูคนไหนเขาถูกจริตกับเพื่อนครับ คำว่าถูกจริตนี่สำคัญนะครับ ความรู้มันก็เดียวๆกันแหละครับ แต่จริตเนี่ยครับจะเป็นตัวที่ทำให้เพื่อน blend ไปกับเขาครับ เปิดรับยอมรับโค้ชคนนั้น อินฟลูคนนั้น ช่องช่องนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ เก็บเล็กผสมน้อยครับ เก็บของคนนั้นที คนนี้ที ชอบคนไหนก็ติดตามคนนั้นเป็นหลัก แต่คนนี้คนนี้อาจจะไม่ได้พูดเรื่องนี้ก็ไปดึงจากอีกคนนึง เอามารวมๆเข้าเป็นตัวเพื่อนเองครับ สอที่สองครับ สั่งสมครับผม จากนั้นเพื่อนก็ค่อยๆทำไปครับ ผิดถูกไม่เป็นไรครับ เอามาลองครับ ลองเองค่อยๆทำครับ อย่าเร่ง อย่ารีบ แต่ปล่อยให้เวลาทำงานของมันครับ ตัวเพื่อนเป็นผู้ดูครับ ตัวทำงานจริงคือเวลาครับ คิดอย่างนี้ครับ ทำทีหนึ่งเหมือนอะไร เหมือนฝากเงินในบัญชีครับ ห้าบาทสิบบาทรวมกันก็เป็นร้อยนะครับ คิดอย่างนี้ครับ นี่คือการสั่งสมครับ สอที่สามสร้างเสริมครับ ถึงจุดจุดหนึ่งแล้วเพื่อนจะเริ่มเข้าที่เข้าทางครับ บอกไม่ได้ว่ากี่เดือนกี่อะไรนะครับ ก็อย่าไปตั้งเวลามันครับ เอาว่าถึงจุดจุดหนึ่งนะครับ เพื่อนจะเริ่มรู้ตัวอยู่ตัวครับ นี่ครับ จุดสำคัญคืออย่าชะล่าใจครับ อย่านอนใจ อย่าเหลิงครับ แต่ให้ทำต่อไปครับ เหมือนว่ามันเป็นหลักกิโลนึงที่ต้องผ่านไปเองอะนั่นคือการสร้างเสริมเพิ่มพูนประสบการณ์เข้าไปครับผม เชื่อดิครับว่ายังมีอีกหลายอย่างที่เราไม่รู้ครับ ที่เราอาจจะยังพลาดอยู่ครับ ต่อให้เราถึงในจุดที่เราโอเคแล้วนะครับ สี่สุดท้ายครับ ซ่อมแซมครับผม สุดท้ายแล้วครับ ต้องมีการซ่อมแซม ซ่อมบำรุงครับ อันนี้จะเป็นข้อที่คนตกม้าตายเยอะ ส่วนใหญ่จะมาแค่สามข้อ เสริมสร้างเสร็จแล้ว กูแจ๋วละ สาเหตุการบาดเจ็บเนี่ยแหละครับ เพราะว่าซ่อมบำรุงไม่ถึงครับ คือพอเราวิ่งได้วิ่งไหวแล้ว เราละเลยการดูแลส่วนอื่นไปครับ เช่น ขี้เกียจเวทและ ขี้เกียจยืดเหยียด ขี้เกียจคลายและ ก็กูวิ่งได้ กูก็เอาแค่ตรงนี้อะไรเงี้ย หรือจะเรียกข้อนี้ว่า อย่าเสแสร้งครับ ทำเป็นว่ากูรู้แล้ว กูทำได้แล้ว แล้วก็ข้ามการซ่อมแซมซ่อมบำรุงไปครับ จบแล้วครับ สี่สอเพื่อการวิ่งที่ยั่งยืนของเรานะครับ ขอให้เพื่อนลองนำไปปฏิบัติใช้ดูครับ สวัสดีครับ